ทองนะครับอย่างที่บอกวันนี้ มีชิงเงินธนาคารแล้วก็ชิงทองโลตัสหลักสี่ตรงนี้นี่เองน้องไบรท์ออโรรา
คนร้ายแต่งชุดคาวบอยค่ะ แล้วก็ถืออาวุธปืน เดินเข้าไปชิงทองร้านทองออโรราในโลตัสหลักสี่ได้ทองคำน้ำหนักทองเนี่ยยี่สิบสอง บาทแล้วก็หลบหนีไปนะคะ คนร้ายเป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่อายุน่าจะสักประมาณ สามสิบห้า ปี แต่งตัวเหมือนคาวบอยคือเสื้อแขนยาวลายสก๊อตแล้วก็มีหมวกที่มีปีก
นั่นแหละฮะ
ปีนขึ้นไปชิงทรัพย์ร้านทองซึ่งอยู่บนชั้นสองของห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสนะคะ พนักงานกำลังให้บริการลูกค้ารายอื่นอยู่ คนร้ายทำทีเป็นเดินวนไปวนมาหน้าร้าน แล้วก็เอาปืนขึ้นมาข่มขู่บังคับให้พนักงานส่งทองให้ แต่พนักงานตกใจ คนร้ายก็เลยกระโดดข้ามเคาน์เตอร์ แล้วก็กวาดเอาทองไป เป็นทองสร้อยทองเส้นละหนึ่งบาทยี่สิบสองเส้น
ฟังเสียงพนักงานดูครับ
ขายของกันอยู่ค่ะ แล้วก็มีลูกค้าผู้หญิงคนหนึ่งกำลัง ซื้อสินค้าอยู่ สังเกตเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเดินประมาณช่วงนี้ค่ะ เดินผ่านไปแล้วกลับมา แล้วก็มีปืนมา แล้วก็อ่ะฮะถือปืนมาด้วย แล้วก็บอกว่าหยิบทองมา หยิบทองมาประมาณสามครั้งอะค่ะ แล้วก็ไม่ได้หยิบก็ตกใจกัน เพื่อนก็ยืนอยู่ด้านนี้ ตัวเองก็ยืนอยู่ด้านนี้ค่ะ แล้วมันก็กระโดดข้ามตู้มา แล้วก็คว้าเนี่ยค่ะ
อ๋อ
กระโดดข้ามตู้มา
ครับผม เอ่อรูปพรรณสันฐานเป็นยังไงบ้างครับ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ใส่หมวกแล้วก็ใส่แว่นสีดำใส่เสื้อแขนยาวลายสก๊อตอะค่ะเป็นตารางสีน้ำเงิน แล้วก็น่าจะสะพายกระเป๋ามันเห็นเป็นค่าสีดำอะค่ะ
ทองไปทั้งหมดกี่เส้น
ยี่สิบสองเส้นค่ะ
ยี่สิบสองเส้นหนัก
เส้นละหนึ่งบาท
ยี่สิบสองเส้นยี่สิบสองบาท
จ้ะ
ไม่ปิดหน้าเลยน้องไบรท์
อืมแล้วก็คนพลุกพล่านด้วยนะคะ เดินมีคนเดินผ่านไปผ่านมา
คือแต่งกายอย่างนี้คนอาจจะนึกว่าถ่ายหนังอะไรกันหรือเปล่าด้วยซ้ำไปเนี่ยน้องไบรท์แต่ว่าจริงๆนะฮะอันนี้ของจริงนะเนี่ย โอ้โห อ่ะเดี๋ยวดูตำรวจนะครับ